สวัสดีครับทุกคนบาดาสนะครับ วันนี้จะมาดำเนินรายการเกี่ยวกับตามติดชีวิตของบาดาสนะครับ ยังไงก็ตามมาเลยครับ ขอบคุณเสียงเพลงที่ทำให้เราได้มาพบกัน ขอบคุณเสียงเพลงที่ทำให้เราได้มีกันและกัน และที่สำคัญ ฉันต้องขอบคุณเธอ สวัสดีครับนายยูแรงรักธรรมนะครับ หรือบาดาสนะครับ The Sky หก S สอง นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาเล่าถึง ความรู้สึกนะครับที่ได้ผ่านเข้ารอบ The Sky นะครับในรอบ สิบสอง คนสุดท้ายนะครับ ก็มีความรู้สึกที่ แปลกครับ เพราะว่าตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะติดเลย แต่ก็ตื้นตันใจมากครับกับคำตัดสินของกรรมการนะครับ ที่ให้เข้าตั้งแต่ สิบสอง คนสุดท้ายเลย เป็นคนที่สองเลยด้วย ยังไงก็ขอบคุณกรรมการทุกท่านนะครับ ที่ให้โอกาส บาดาสนะครับ แล้วก็อยากจะฝากถึงเพื่อนๆนะครับบอกว่า ให้ทุกคนเนี่ยนะครับให้เป็นนักดนตรีหรือว่าเป็นนักร้องที่ดีนะครับ ร้องเพื่อให้คนอื่นมีความสุขนะครับ อย่าไปร้องเพื่อการแข่งขันเลยนะครับ แต่ไม่ว่ายังไงนะครับบาดาสก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับ ยังไงก็อย่าลืมโหวตนะครับบาดาส เอส สอง ครับ สวัสดีครับ
บางทีก็น้อยคิดไปทำไมชีวิตนี้บางวันก็เยอะถือเป็นกำไรชีวิตเราก็เท่านี้ความสุขที่หัวใจต้องการสุดท้ายมันอยู่ไม่ไกล ค้นลงไปข้างในจิตใจ ใครๆก็พบ